กลับมารับชมไทยบันเทิงครับ วันคุ้มครองโลกเตือนอันตรายจากการละลายของธารน้ำแข็งที่ซ่อนตัวอยู่ในเทือกเขาหิมาลัย นักวิทยาศาสตร์เตือนว่าธารน้ำแข็งที่ลดน้อยลงของเทือกเขาหิมาลัยไม่เพียงแต่ทำให้ทะเลสาบธารน้ำแข็งมีน้ำมากขึ้นจนเป็นอันตรายเท่านั้น แต่ยังอาจทำให้เกิดอันตรายอื่นๆที่ยังไม่ถูกจับตามองในขณะนี้พวกเขาบอกว่าภัยพิบัติน้ำท่วมฉับพลันที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ในรัฐอุตราขัณฑ์ของอินเดียเป็นตัวอย่างล่าสุดของการขาดความรู้ที่อันตรายอย่างยิ่งเทือกเขาหิมาลัยมีจำนวนธารน้ำแข็งมากที่สุดในโลกนอกเขตขั้วโลกและปัญหาโลกร้อนได้ทำให้ธารน้ำแข็งละลายเร็วขึ้นปริมาณน้ำแข็งจึงลดลงแล้วหลายพันล้านตันศาสตราจารย์เจฟฟรีย์ คาเกลนักธรณีวิทยาอาวุโสในสหรัฐซึ่งได้วิจัยภัยพิบัติแถบเทือกเขาหิมาลัยจำนวนมากและกำลังศึกษาภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในรัฐอุตราขัณฑ์กล่าวว่าไม่มีความเข้าใจอย่างกว้างขวางต่อสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในแง่ของอันตรายต่างๆเรากำลังเป็นฝ่ายตั้งรับเมื่อเหตุการณ์อย่างที่เกิดขึ้นในรัฐอุตราขัณฑ์เกิดขึ้นมาเราไม่ได้จับตามองธารน้ำแข็งที่อาจทำให้เกิดอันตรายได้อย่างน้อยก็ไม่ใช่ธารน้ำแข็งส่วนใหญ่ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเมื่อธารน้ำแข็งหดตัวลงหรือบางลงธารน้ำแข็งบางแห่งอาจจะเป็นอันตรายได้ยกตัวอย่างในบางกรณีน้ำแข็งที่หลงเหลืออยู่ของธารน้ำแข็งที่หดตัวลงอาจห้อยอยู่บนภูเขาสูงชันและอาจจะถล่มลงมาเมื่อใดก็ได้ นอกจากนี้ยังเป็นไปได้เช่นกันว่าธารน้ำแข็งที่หดตัวหรือบางลงอาจทำให้พื้นดินด้านล่างและโดยรอบธารน้ำแข็งเหล่านั้นไม่มั่นคงซึ่งธารน้ำแข็งได้ค้ำจุนพื้นที่แถบนั้นดังนั้นบริเวณดังกล่าวอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดดินถล่มหินถล่มหรือน้ำแข็งถล่มได้และอาจนำไปสู่การถล่มลงมาของภูเขาทั้งแถบได้เช่นกันจากการค้นพบเบื้องต้นนักวิทยาศาสตร์ระบุว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้อาจจะขวางกั้นแม่น้ำและลำธารต่างๆเบื้องล่างจนทำให้น้ำไหลทะลักพัดพาทุกอย่างที่ขวางทางลงมาซึ่งน่าจะเป็นกรณีที่เกิดขึ้นในรัฐอุตราขัณฑ์เมื่อไม่นานมานี้แต่พวกเขาบอกว่าพวกเขาไม่รู้ว่าอันตรายที่เกี่ยวกับธารน้ำแข็งดังกล่าวซ่อนตัวอยู่ที่ใดและชุมชนหรือโครงสร้างพื้นฐานที่อยู่ปลายน้ำแห่งใดตกอยู่ในความเสี่ยงบ้างพวกเขาบอกว่าภูมิศาสตร์ที่ซับซ้อนของเทือกเขาหิมาลัยทำให้การเฝ้าสังเกตมีความท้าทายอย่างยิ่ง มูฮัมหมัด ฟารุก อาซัม นักวิทยาธารน้ำแข็งสถาบันเทคโนโลยีอินเดียอินดอร์กล่าวว่ามีธารน้ำแข็งมากกว่า ห้าหมื่น แห่งในเทือกเขาหิมาลัยและภูมิภาคฮินดูกูชและมีเพียง สามสิบ แห่งเท่านั้นที่ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดรวมถึงมีการลงพื้นที่ทำการศึกษา มีการตีพิมพ์การศึกษาเหล่านั้นออกมาแล้วเพียง สิบห้า แห่ง เราจำเป็นต้องสังเกตการธารน้ำแข็งของเราอย่างใกล้ชิดมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อมีปัจจัยหลายอย่างส่งผลกระทบ แผ่นดินไหวและสภาพภูมิอากาศ นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าการเป็นเทือกเขาที่อายุน้อยที่สุดในโลก เทือกเขาหิมาลัย จึงยังคงขยายตัวและแผ่นดินไหวมักจะทำให้พื้นที่ลาดชันต่างๆ ไม่มีเสถียรภาพ พวกเขากล่าวเพิ่มเติมว่ารูปแบบการตกของหิมะและฝนที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้เทือกเขายิ่งมีความเสี่ยงมากขึ้น พวกเขาเตือนด้วยว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับอุณหภูมิที่สูงขึ้นในธารน้ำแข็งทำให้เรื่องต่างๆเลวร้ายลงไปอีก ธารน้ำแข็งแห่งหนึ่งในภูเขาอารูของทิเบตจู่ๆก็พังถล่มลงมาในปี สองพันสิบหก ทำให้เกิดน้ำแข็งถล่มขนาดใหญ่ มีผู้เสียชีวิต เก้า คน และปศุสัตว์ล้มตายหลายร้อยตัว ธารน้ำแข็งแห่งที่สองของภูเขาลูกเดียวกันนี้พังถล่มโดยไม่คาดคิดในอีก สองถึงสาม เดือนต่อมา ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าการถล่มของน้ำแข็งและหินจากธารน้ำแข็งเซียเชนในแคชเมียร์ในปี สองพันสิบสอง ทำให้มีผู้เสียชีวิตเกือบ หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ส่วนใหญ่เป็นทหารปากีสถาน ธารน้ำแข็งลดลงดินถล่มมากขึ้น การศึกษาเมื่อไม่นานนี้ในเทือกเขาสูงหลายแห่งของเอเชีย รวมถึงทางตะวันตกของเทือกเขาหิมาลัย พื้นที่ทางตะวันออกของพาเมีย เทือกเขาคาราโครัม และทางใต้ของเทือกเขาฮินดูกูช พบความเชื่อมโยงระหว่างจำนวนดินถล่มที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และความถี่ของการเกิดดินถล่ม ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันสิบแปด กับการหดตัวลงของธารน้ำแข็ง นักวิทยาศาสตร์ของสถาบันวิทยาศาสตร์จีน ซึ่งทำการศึกษาโดยใช้ภาพถ่ายดาวเทียม จากสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาสหรัฐ ระบุว่าเกิดดินถล่มในลักษณะนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้งระหว่างปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบแปด การศึกษาซึ่งเผยแพร่ในวารสารเนเจอร์ในเดือนมกราคม ระบุว่าผลการศึกษาของเราแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในการกระจายความถี่ที่บ่งชี้ว่ามีแนวโน้มที่จะเกิดดินถล่มขนาดใหญ่ขึ้นในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา พื้นที่ที่มีธารน้ำแข็งลดลงมีส่วนเกี่ยวกับพื้นที่ที่มีดินถล่มเพิ่มมากขึ้น ดาเลีย เคิร์ชบอม ผู้เชี่ยวชาญด้านดินถล่มซึ่งเป็นหัวหน้าห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ อุทกวิทยาของนาซากล่าวว่าอันตรายที่เกี่ยวข้องกับธารน้ำแข็งที่หดตัวลงมีหลักฐานปรากฏชัดขึ้น ยกตัวอย่างก่อนหน้านี้ธารน้ำแข็งยึดหินบนไหล่เขาเหล่านั้นไว้ด้วยกัน แล้วตอนนี้ถ้าไม่มีธารน้ำแข็งอยู่ หินเหล่านั้นก็ห้อยอยู่และอาจจะเป็นอันตรายได้ รายงานพิเศษว่าด้วยไครโอสเฟียร์ของคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ ไอ พี ซี ซี ในปี สอง พันสิบแปด ระบุว่าการหดตัวลงของธารน้ำแข็งและการละลายของชั้นดินเยือกแข็งทำให้ความมั่นคงของไหล่เขาและโครงสร้างพื้นฐานลดลง ไครโอสเฟียร์เป็นส่วนของผิวโลกที่ประกอบด้วยน้ำในรูปของน้ำแข็งอย่างเช่นธารน้ำแข็งบนภูเขาธารน้ำแข็งภาคพื้นทวีปหิมะและน้ำแข็งที่ปกคลุมพื้นที่ต่างๆและน้ำแข็งในทะเล จับตามองทะเลสาบธารน้ำแข็งการศึกษาธารน้ำแข็งเทือกเขาหิมาลัยอย่างจำกัดจนถึงปัจจุบันส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่การละลายเร็วขึ้นของธารน้ำแข็งและมันจะทำให้ทะเลสาบธารน้ำแข็งมีน้ำเพิ่มมากขึ้นจนทำให้ล้นทะลักออกมาหรือไม่การศึกษาบางส่วนยังได้ศึกษาว่าอาจเกิดอะไรขึ้นกับแม่น้ำที่รับน้ำมาจากธารน้ำแข็งในภูมิภาคถ้าธารน้ำแข็งหดตัวลงเร็วขึ้นตามอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นแต่ผู้ที่ไม่เห็นด้วยบอกว่าทะเลสาบธารน้ำแข็งได้รับความสนใจจากทุกฝ่ายแล้วแต่ว่าอันตรายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการละลายอย่างรวดเร็วของธารน้ำแข็งยังไม่ได้รับการเหลียวแล ซัมเมอร์ รัปเปอร์ ศาสตราจารย์ด้านภูมิศาสตร์มหาวิทยาลัยยูทาห์ซึ่งศึกษาการเปลี่ยนแปลงของธารน้ำแข็งเทือกเขาหิมาลัยรวมถึงศึกษาการเปลี่ยนแปลงจากภาพถ่ายสอดแนมทางดาวเทียมกล่าวว่ามันเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจน้อยลง มันอาจเป็นเพราะภัยพิบัติต่างๆอย่างหิมะถล่มและน้ำแข็งถล่มไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนักและอันตรายที่เกี่ยวข้องกับธารน้ำแข็งก็เกิดขึ้นเป็นพักๆผู้เชี่ยวชาญที่ศูนย์นานาชาติเพื่อการพัฒนาพื้นที่ภูเขาแบบบูรณาการหรือ ไอ ซี ไอ เอ็ม โอ ดี ซึ่งทำงานในภูมิภาคหิมาลัยมานานหลายปีกล่าวว่าน้ำท่วมที่เกี่ยวข้องกับทะเลสาบธารน้ำแข็งทำให้เกิดปัญหามากขึ้นในภูมิภาคเป็นประวัติการณ์มิเรียมแจ็คสันผู้ประสานงานโครงการของโครงการไครโอสเฟียร์ของ ไอ ซี ไอ เอ็ม โอ ดี กล่าวว่าการที่น้ำท่วมเหล่านี้อาจส่งผลกระทบต่อผู้คนที่อยู่ห่างไกลจากธารน้ำแข็งโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าทำให้มันเป็นอันตรายมากอย่างยิ่งการศึกษาเกี่ยวกับธารน้ำแข็งที่ถูกแช่แข็งหน่วยงานรัฐบาลของอินเดียเองถูกวิจารณ์ว่าไม่ให้ความสนใจกับภัยคุกคามนี้มากพอดอกเตอร์ดีพีโดพานนักวิทยาธารน้ำแข็งอาวุโสซึ่งเพิ่งเกษียณจากสถาบันธรณีวิทยาหิมาลัยวาเดียหน่วยงานอิสระภายใต้กระทรวงวิทยาศาสตร์กล่าวว่าเราได้ตั้งศูนย์แห่งหนึ่งขึ้นในปี สองพันเก้า เพื่อศึกษาธารน้ำแข็งและมันควรจะได้รับการพัฒนากลายเป็นสถาบันธารน้ำแข็งแห่งชาติของอินเดีย เรื่องนั้นไม่เคยเกิดขึ้นและส่งผลให้การศึกษาธารน้ำแข็งได้รับผลกระทบอย่างยิ่งและทำให้นักวิทยาธารน้ำแข็งราว สิบสอง คนที่เราฝึกอบรมมาต้องตกงานรัฐบาลอินเดียมีภารกิจระดับชาติ แปด ภารกิจภายใต้แผนปฏิบัติการแห่งชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและหนึ่งในนั้นก็คือการรักษาระบบนิเวศหิมาลัย เป้าหมายของแผนปฏิบัติการนี้คือการพิจารณาการพัฒนาและการนำวิธีการใหม่ๆในการประเมินความสมบูรณ์ของระบบนิเวศหิมาลัยรวมถึงระบบนิเวศของธารน้ำแข็งและสร้างฐานข้อมูลของระบบนิเวศเหล่านี้ขึ้นมา ผู้เชี่ยวชาญบางส่วนเห็นว่าความตึงเครียดระหว่างอินเดียและประเทศเพื่อนบ้านอย่างจีนและปากีสถานที่มีพรมแดนติดกันในแถบเทือกเขาหิมาลัยกลายเป็นอุปสรรคสำคัญ อันจันประกาศซึ่งเป็นผู้ร่วมเขียนรายงานพิเศษของ ไอ พี ซี ซี ว่าด้วยมหาสมุทรและไครโอสเฟียร์กล่าวว่าพวกเขาจำเป็นต้องร่วมมือกันพวกเขาจำเป็นต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับธารน้ำแข็งข้ามพรมแดนเมื่อนั้นเราจึงจะสามารถจับตามองอันตรายที่เกี่ยวกับการหดตัวของธารน้ำแข็งได้อย่างครอบคลุมและสามารถเตรียมตัวเองให้รับมือกับภัยพิบัติต่างๆได้และนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บี บี ซี ดอท คอม ครับ